เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จัดงานแถลงข่าวบำรุงราษฎร์ Corporate Press Conference สองพันยี่สิบสี่ Year of Transformation ท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เป็นไปอย่างรวดเร็ว รวมถึงการเข้ามาของเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ส่งผลให้สภาพแวดล้อมของธุรกิจตลาดและพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปค่ะ ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ต้องการที่จะปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายได้ทันท่วงที และนำไปสู่โอกาสในการพัฒนาธุรกิจและการเติบโตอย่างยั่งยืน ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในฐานะที่เป็นผู้นำด้านการบริบาลสุขภาพระดับโลก จึงเล็งเห็นความสำคัญและความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนองค์กรเพื่อพัฒนาการบริบาลด้านสุขภาพด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งไม่ใช่เพื่อรักษาความเป็นเบอร์หนึ่งเท่านั้น แต่เพื่อใช้โอกาสการเปลี่ยนแปลงและ disruption ที่จะมาถึง สร้างประโยชน์กับผู้ป่วยและพนักงานทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จึงวางกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็น Year of Transformation เพื่อให้โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ปักธงเป็นหนึ่งในท็อปร้อยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง และเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกค่ะ
ตอบว่าทำไมเราถึงท้าทายตัวเองที่จะก้าวไปสู่หนึ่งใน top ร้อยของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกของ Newsweek นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปีย่างเข้าสู่ปีที่ สี่สิบสี่ นะคะ สิ่งที่เรายืนหยัดมาได้ถึงทุกวันนี้นะคะ คือเรามีความเชื่อมั่นนะคะ และเราก็เชื่อว่าผู้ป่วยจากทั่วโลกก็มีความเชื่อมั่นในตัวบำรุงราษฎร์ในเรื่องของคุณภาพและความปลอดภัยในด้านการรักษานะคะ เราไม่เคยหยุดยั้งในการพัฒนาในเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ใหม่ๆนะคะ นอกจากนี้สิ่งที่การันตีความเป็นบำรุงราษฎร์ในเรื่องของความน่าเชื่อถือทางการแพทย์นะคะ ก็คือ clinical outcome หรือผลลัพธ์ด้านการรักษานะคะ และเราไม่ได้ดูแลผู้ป่วยเฉพาะเวลาที่ผู้ป่วยป่วยเท่านั้น จริงๆเรามีบริษัทในเครือซึ่งคือ Vitalize Scientific Wellness Center ซึ่งพี่ได้นำเรียนทุกคนไปแล้วว่าเป็นบริษัทที่ดูแลในด้านของผู้ป่วยที่ยังสุขภาพดีนะคะ เราสามารถค้นหาความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นว่าเรามีโอกาสจะเป็นโรคอะไร เรามีบำรุงราษฎร์ Genomic Institute ซึ่งตั้งขึ้นมาใหม่ มีความเชี่ยวชาญในการตรวจพันธุกรรมนะคะ ซึ่งทำให้องค์ประกอบเหล่านี้เราดูแลได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ไปจนกระทั่งการดูแลคนที่ยังสุขภาพดีนะคะ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี หรือถ้าเรามีความเสี่ยงต่อโรคทางพันธุกรรม เราจะชะลอการเกิดโรคพวกนี้ได้อย่างไร และถ้าท่านเป็นโรคแล้วมาถึงบำรุงราษฎร์ เรามี Center of Excellence ที่ดูแลเป็นศูนย์เฉพาะทางครบทุกโรคนะคะ มีแพทย์ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ เป็น American Board Physician ซึ่งมากกว่า สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในบำรุงราษฎร์ และบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล เภสัชกร นักรังสีนะคะ แลบ และทุกๆ บุคลากร ซึ่งเราปั้นขึ้นมานะคะ ด้วย culture ของ safety and quality นะคะ นั่นเป็นสิ่งที่เรา อยากจะบอกว่า เราจะยังคง ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาตัวเราเอง และเราก็เชื่อว่า ประเทศไทยเราเองเนี่ยในการตั้ง vision ในการที่จะเป็น medical hub เนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในโรงพยาบาล ซึ่งสามารถตอบสนองวิสัยทัศน์ของประเทศไทยได้ นั่นคือสิ่งที่พี่อยากจะท้าทายกับทีมงานของพี่เองว่าภายใน ห้า ปีข้างหน้า เราต้อง challenge ที่จะขึ้นไปสู่ติดอันดับ top ร้อย ของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลก
คือหลักของเราอันหนึ่งก็คือว่าเราจะให้เกิดความเป็นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แพทย์อย่างเดียวนะครับ คือเรายังมุ่งเน้นที่เราทำงานเป็นทีม แพทย์เป็นส่วนประกอบอันหนึ่งจะเป็นส่วนประกอบที่ที่สำคัญ แต่ว่ายังมีบุคคลเบื้องหลังที่อยู่ในความสำเร็จของแพทย์อีกมากมาย แพทย์จะสำเร็จได้ดีหรือว่ารักษาคนไข้ได้ดี ทีมงานจะต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะโตกันไปเป็นทีมนะครับ อันที่สองคือเกี่ยวกับระบบของการคัดเลือกแพทย์ สมมุติว่าที่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการรักษาเนี่ยหรือว่า ประวัติการรักษาผู้ป่วยที่ยังไม่โดดเด่น เราอาจจะยังไม่รับเข้ามาสู่การทำงานของโรงเรียนแพทย์ของแพทย์ที่บำรุงราษฎร์นะครับ อันที่สามเราจะสร้างสิ่งแวดล้อมภายในให้เอื้ออำนวยประโยชน์ คือแพทย์เนี่ยมีลักษณะเด่นอยู่อันหนึ่งคือเขาจะสามารถที่จะ ทำงานอยู่และรักองค์กรได้ ถ้าเขาได้ใช้ศักยภาพของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ ทางผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหน้าที่ของเป็น facilitator คือเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนเกื้อหนุนให้เขาแสดงความสามารถได้เป็นอย่างดี อันนี้คือหลักทั่วๆไปที่เราพยายามจะส่งเสริมแพทย์ของเราให้ทำงานกันได้อย่างเต็มที่
จุดแข็งของเราก็น่าจะเป็นการส่งเสริมจากทางฝ่ายบริหารนะครับ ที่เรานำเทคโนโลยีเทคโนโลยีต่างๆ innovation ต่างๆ มาใช้เป็นเครื่องมือของแพทย์นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเน้นนะครับว่าแพทย์ของเราเนี่ยต้องทำงานกับสหวิชาชีพอย่างอื่น เป็นทีมนะครับอันนั้นคือที่ทำไมผมถึงบอกว่าเรา empower พยาบาลนะครับ พยาบาลจริงๆทำหน้าที่ดูแลรักษาพยาบาล โรงพยาบาลก็ชื่อบอกอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็เป็นโรงของพยาบาลเขา แต่จริงๆถ้าเราดูในเมืองไทยเนี่ยโรงพยาบาลทุกแห่งเลย พยาบาลเอางานของหมอมาทำเพราะความเกรงใจเพราะความกลัวนะครับ จริงๆ อันเนี้ยเราก็ต้องการ empower พยาบาลว่าคุณต้องไปทำหน้าที่ของพยาบาล คุณต้องดูแลคนไข้ นะครับคุณคนที่อยู่ใกล้ชิดคนไข้และญาติคนไข้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำงานร่วมกับ สหวิชาชีพอื่น หรือว่าเภสัชนะครับ การที่เราเขียนด้วยลายมือที่เราอ่านไม่ออก แม้กระทั่งตัวเองเภสัชต้องใช้ความสามารถใช้เวลาอย่างเยอะมาก ที่จะต้องมานั่งแปล ลายมือของแพทย์นะครับ โรงพยาบาลก็ถึงเปลี่ยน direction นะครับ มี transformation ว่าเราเอา electronic medical record มาใช้ เพื่อที่จะทำให้เภสัชลดเวลาในการที่เขาจะต้องมานั่งอ่านลายมือหมอ สามารถใช้เวลาของเขาในการตรวจทบทวนยานะครับ เช็คชื่อยา ปริมาณของยาที่แพทย์สั่งนะครับ เราเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ผมกล้าพูดได้ว่าเรามีเภสัชนะครับที่เป็น clinical pharmacist
เยอะที่สุด
นะครับที่เขามีความรู้เนี่ยไม่น้อยกว่าแพทย์เลยนะครับ เรามีการใช้ pharmacogenetic นะครับที่ดูว่าคนไข้คนนี้ ไม่เหมาะสมที่จะใช้ยาตัวนี้ ไม่ควรที่จะใช้ยาในกลุ่มนี้นะครับ เรามีระบบเทคโนโลยีที่จะ alert หมอทุกคน ผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นคนสั่งให้ทำ test ตัวนั้น แต่หมอคนอื่นที่ดูแลคนไข้ คนนี้ก็จะเห็นสัญลักษณ์ หรือว่าจะมี alert ขึ้นทันทีนะครับ สิ่งต่างๆ พวกนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีที่เราจะต้องยอมรับแล้วก็ transform ตัวเราเองนะครับ เอามาใช้เพื่อที่เราจะสามารถเป็นผู้นำแล้วก็ disrupt healthcare system ของเมืองไทยนะครับ
ก็ในแง่ของ Operation Transformation นะครับ อย่างที่เกริ่นไปแล้วเราจะยึดหลัก สี่ อันหลักๆ นะครับ FAST Friendly Use นะครับ Accuracy Safety ของคนไข้เรา แล้วก็ Timeliness นะครับ โดย สี่ หลักอันนี้ครับ แล้วก็จะมีตัวที่มาเสริมคือ Digital Healthcare System นะครับ บี เอช Application นะครับ ในแง่ของ Service ก็มีบำรุงราษฎร์ Way นะครับ โดยเฉพาะบำรุงราษฎร์ Way ที่ผมบอกไปแล้วว่าเราจะต้องดูแลคนไข้ในกลุ่มที่ต่างชาติทางภาษานะครับ ในกลุ่มที่มี cultural sensitivity ค่อนข้างสูงนะครับ อย่างเช่นการกระทำอย่างหนึ่งอาจจะใช้ไม่ได้ในกลุ่มคนไข้ในโลกประเทศอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราจะมีการสอนนะครับ มีการแชร์ความรู้เรื่อง knowledge management นะครับ ในกลุ่มพนักงานที่ดูแลคนไข้ ทั้งคุณหมอเราเองนะครับ ในทีมพยาบาล ทีมเภสัชสหวิชาศาสตร์สาขาวิชาชีพต่างๆ ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือจะเป็นการ transform ตัว operation ทั้งหมดในปีนี้ของเราครับ เพื่อประโยชน์ของคนไข้ของเราครับ
พี่อยากเพิ่มเติมเรื่องของ เอ ไอ นะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบในเรื่องของ Concept Longevity นะคะ หรือจริงๆเอาง่ายๆเลยคือการตรวจสุขภาพนะคะ ตอนนี้เราจะ plan ว่าปีนี้เราจะ launch ในเรื่องของ Advanced ตอนปัจจุบันเราทำได้แล้วคือ เอ็ม อาร์ ไอ ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเราสามารถ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนทั้งตัวได้ อันนั้นเป็นการค้นหาเลยว่าเรามีความผิดปกติในอวัยวะไหนบ้าง นั่นคือตัวอย่าง แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวอย่างซึ่งเป็น Advanced Technology ด้านของการตรวจสุขภาพในอีกขั้นหนึ่งนะคะ
โดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการให้การรักษาในแนวที่ less invasive ฮะเป็น minimal invasive ในทุกๆด้าน อย่างเช่นว่าเกี่ยวกับทางด้านของ ของโรคหัวใจ จะมีการเหมือนกับเขาเรียก transcatheter
อืม
ในการที่จะเปลี่ยนลิ้นหัวใจเมื่อก่อนต้องผ่าตัดไปเย็บใส่วาล์วต่อไปมันจะกลายเป็นใส่สายเข้าไป
อืม
แล้วก็นำวาล์วเข้าไปเปลี่ยนให้กับวาล์วเก่า
อืม
ในแง่ของทางระบบประสาท แทนที่ว่าจะผ่าสมอง ก็อาจจะเป็นการเข้าไปในเส้นเลือด ส่งคอยเข้าไปอุดไอ้ส่วนที่มันโป่งพองในสมอง
ค่ะ
ในแง่ของทางด้านของ urology หรือระบบทางเดินปัสสาวะคุณหลิงพูดไปแล้วว่า เราใช้ระบบไอน้ำเข้ามาที่ทำให้ต่อมลูกหมากมันเล็กลง
อืม
ในต่อต่อไปก็อาจจะมีเทคโนโลยีอันใหม่
อืม
เข้าไปทำให้เกิดการอุดตันของท่อปัสสาวะเนี่ยมันดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ
อืม
ผ่าตัดเนี่ยเราเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่เราจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ ซึ่งจะให้คนไข้เนี่ยฟื้นตัวเร็ว เจ็บปวดน้อยลง
อืม
เทรนด์ไปจะเป็นทำนองนั้น เราก็จะนำเทคโนโลยีพวกนี้ครับเข้ามาสู่บำรุงราษฎร์ของเรานะครับ ยังมีอีกหลาย field ของ service ของเรานะครับที่แต่แนวโน้มจะเป็นทำนองนั้นครับ